นี่นี่เหลือวะทำไมดีทำไม เสียง pop it เลยเสียง pop it เลย
ที่เขาทิ้ง pop it กันนี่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 ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเขาทิ้ง pop it ไว้ตรงนี้
My anaconda don't want none unless you got buns, hun.
Pop it มา แล้วตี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  pop it มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายความว่าอะไรโอ๊ก
เออ แล้วไอ้ตรงที่เขาประชุมกันอะ ที่แบบตอนที่เราขับผ่านอะแล้วมีแบบคนยืน
พูดแล้วขนลุกพูดแล้วขนลุกเลย
คนยืนตรงนั้นอะเหมือนเขา ประชุมกันใหญ่โตเลย
กดกระดิ่งแล้วก็แชร์ลงหน้าเฟซของคุณด้วยนะครับคุณผู้ชมให้ชาวบ้านคนอื่นไม่ใช่สิให้คนคนอื่นที่เป็นชาวบ้านที่แบบน่ารัก เขาหลงหวังกล้าวายผัวแล้วเจอเราก็อยากจะเอามาตั้งคุณผู้ชมเตือนทุกคนที่สัน เขาเรียกว่าเป็นข้าใครเบอร์ของเรานะปากเหมือนเรียกยิ้ม
Want none unless you got buns, hun.
ก็
ผีเรียกผีเหรอ
เอออาจจะเป็น เป็นเสียงต้องห้ามหรือเปล่า
แต่ว่า pop it มันไปตรงกับเสียงอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอย่างนั้นอ่ะ
อ้าว
นั่นนั่นเฮ้ยอย่าทำดิ
อะไร เฮ้ย
ถ้าเกิด pop it มันมาทำไงอ่ะ
อะไรอ่ะ เออน่ากลัววางดูดิ
เอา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 โดรนขึ้นก่อนดีกว่าโอ๊ค
ไปไปแล้วไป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 
เอาโดรนเอาโดรนขึ้นก่อนดีกว่า
วางเลยบินโดรนจริงๆเหรอ
บินเลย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  ตรงนี้แหละโอ๊ค ร้อนอ่ะโอ๊ค
ร้อนมากแล้วถ้าทำทำเสียงอะ
เฮ้ยโอ๊คมันสิ ทำไมดีทำไมดี
เฮ้ย
เสียง pop it เลยเสียง pop it เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่เลย
เฮ้ย เฮ้ยเราหยุดทำไม่ได้เลยอ่ะบัง
ทำไมอ่ะเฮ้ยโอ๊คโอ๊คจะเป็นโรค ไม่มีเลยโอ๊คไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีงั้นเราก็กลับดีกว่าบัง
每次都想装作很倔强，但是见面。
อะไร
โดเรมีฟาโซลาทีโด โดเรมีฟาโซลาทีโด
ไปขึ้นรถแล้ว
โอ้ยโอ้ยเอา
ว่ารถเลยครับ
โอดีนาลาฟาฟิเมโลโอดีนาลาฟาฟิเมโล
My anaconda don't want none unless you got buns, hun.
Send my love to your new lover.